ส่งให้เราด้วยนะ เพราะเวลาเด็กถามเราเราจะได้บอกว่าเฮ้ยมึงทำแบบนี้
ครับ
โอเคนะครับ วันนี้นะครับ กรณีว่าพวกเราไม่สามารถ Publish โดยใช้ Animate ในการหุ้มได้ถูกไหมครับ เราจะมาทำเป็น HTML ไฟล์และเราจะใช้ phonegap ในการหุ้มนะครับ อันดับแรกเรามาที่ไฟล์ เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่ Public ใช่ไหมครับ และให้พวกหนูติ๊กตรงคำว่าอะไรลูก
HTML ไฟล์
เยี่ยมมากครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า zip อะไรลูก
zip ไฟล์
เยี่ยมมากครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วให้หนูกดคำว่า Public ครับ แล้วมันจะถามบอกว่ามันจะหมดอายุนะ เพราะว่าของพวกหนูเนี่ยใช้ตัวทดลองใช้นะครับ หนูก็ตอบโอเค มันบอกว่า some object จะช่างมันเถอะกด yes นะครับ แล้วก็ public นะครับ เครื่อง EQ อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆ เราควรจะเลือกเครื่องที่สเปคสูงกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีเครื่องให้เลือกนะครับ EQ ก็ถือมือถือไปแล้วก็สั่นไปด้วยเพราะว่าโมโหนะครับ อยากตบอาจารย์เต็มที
ไม่ครับ
ทีนี้ EQ เราเห็นตรงไหนอะลูก zip อ่ะไฟล์ .zip อาจารย์เก็บไว้ไหน EQ
ก็น่าจะ อ๋อไม่มีแล้วครับ
อาจารย์ public ไว้ไหนวะ ปั๊บเดี๋ยวอาจารย์ขอกลับมาดูใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดอ๋อ เก็บไว้บนเดสก์ท็อปแล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ว่า appcp ใช่ไหมลูก เดสก์ท็อปแล้วก็ appcp อยู่ในนี้
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะมาดูมันจะมีไฟล์นามสกุล .zip คือตัวนี้เห็นไหมครับ เป็น zip อยู่เนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
มีขนาดเท่าไหร่ลูกกี่เมก
6.41 เมกครับ
เพราะเขามีกฎว่าห้ามเอาขึ้นเกิน 25 เมก นะครับหนูก็มาปุ๊บแล้วหนูก็พิมพ์เข้าไปนะครับพิมพ์คำว่า
ครับ
phonegap ครับ
พังครับอาจารย์
อ๋อ พังนะครับ
แอร์หรือว่า
เก็บ เสร็จแล้วปุ๊บ หนูมาแล้วนะครับ หนูเห็นคำว่า Adobe PhoneGap Build เห็นอยู่ใช่ไหมลูก หนูเลือกเลยลูกปึ๊บมาแล้ว ปึ๊บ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 หนูทำการ หนูสมัครไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับจำได้อยู่ใช่ไหมครับ
อืม จำไม่ได้ครับอาจารย์
อ๋อจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยว อาจารย์ขออนุญาตใช้ Continue
ได้ครับครับ
กับ Facebook เนาะอาจารย์ก็เลือกนะครับ ขออนุญาตลงชื่อนะครับ
อ๋อได้ครับ
เขาใช้ เห็นไหมครับ มาเรียบร้อยแล้วครับ หนูก็มาเลือกตรงนี้ครับ Open Source นะครับ แล้วก็ อึบอึบอึบ อ้าวอยู่ไหนเอ่ย มาเลือกตรง private นี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือก upload 10 ไฟล์นะครับ ไฟล์เราเก็บไว้บนนี่ใช่ไหมครับ
ครับ CP ครับ
แล้วก็ FCP ใช่ไหมครับ และตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็กด open เรียบร้อยครับ เอาขึ้นแล้วครับ มีขนาดอยู่กี่เมกนะลูก
6.4 หนึ่งร้อยจัง
รอหน่อยเนาะ รอได้ไหม
ได้ครับ
ถ้ารอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอนะครับ รอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ ทีนี้เราก็จะลองมาพอหลังจากที่เราติดตั้งได้แล้วปุ๊บเดี๋ยวนี้มันจะเตือนในมือถืออาจารย์ อัปโหลดไปที่ 95 96 เดี๋ยวจะ 100 แล้วนะฮะ ปั๊บ 100 แล้ว ตอนนี้นะครับ ระบบคลาวด์ก็คืออยู่ข้างบนเนี่ย มันจะเป็นคนที่บิวให้เรา ต่อให้เครื่องเราสเปคต่ำหรืออะไรยังไงก็ช่าง มันก็จะจัดการให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ อธิบายว่าแอปของเราเป็นอะไรทำอะไรยังไงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วจบแล้วนะครับเนี่ย
ครับ
อ้าวแล้วอยู่ไหนอ่ะ แล้วก็ build เลยครับ พิมพ์เนาะ enter your app app for me แค่นี้ แล้วก็พร้อมที่จะ build แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
5 4 3 2ถ้า new app นี่ก็คือสร้างแอปใหม่เนาะแต่ถ้าเราอัปโหลดแล้วเราจะ
ครับ
build แล้วนะ กดครับ พร้อมแล้ว ทีนี้จะ build เป็น iOS หรือ Android นะฮะ
Android ครับ
ก็เลือก An อะไรลูก
Android ครับ
เยี่ยมมากครับ แล้วจะเก็บไฟล์ไว้ตรงไหนครับ
ก็ Desktop แล้วก็ FCP ครับ
Desktop FCP อยู่ไหนลูก
ข้างล่างครับ
FCP นี่ใช่ไหม ปั๊บ เสร็จแล้วหนูจะกด Save หรือ Cancel
Save ครับ
เยี่ยมมากครับ มาแล้วเห็นไหม .apk มาไหมลูก
มาแล้วครับ
ถ้าหนูอยากได้เป็น iOS หนูก็เลือก IO
S
แต่ตอนนี้หนูอยากได้ An
Android ครับ
หนูก็เลือกเป็น An